สวัสดีค่ะ ใครมีอาการปวดหลังนะคะ แล้วก็มีอาการชาตามมือตามเท้าฟังทางนี้นะคะ วันนี้นะคะบุ๊กมีเคสลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ และอาการปวดหลังแล้วก็มีอาการชานะคะ ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยว่า ก่อนทานกับหลังทานนะคะ มีความชัดเจนยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าชื่อคุณป้าอะไรคะ
พิมลรัตน์ กังคณาพัฒน์ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ หกสิบสองปีค่ะ
หกสิบสอง ปีเนาะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ คุณป้ามีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
คือว่าคุณป้าเนี่ยตกลงไปจากบันไดชั้นสูงสุด
ค่ะ
แล้วก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็ปวดหลังมาก
ค่ะ
นอนไม่หลับเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มือชา เท้าชา
มือชา ค่ะ แล้วเป็นมากี่ปีแล้วคะ
ก็เพิ่งเป็นมา สอง เดือนกว่าแล้วค่ะ
อ๋อ เพิ่งเป็นมา สอง เดือน แล้วช่วงที่ปวดหลังเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีความแบบ ลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าปวดแบบไหนอะค่ะ
ค่ะ ปวดแบบ แบบไม่เคยปวดมาก่อนเลยค่ะ เจ็บมาก นอนแล้วปวดมากนอนไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ นอนไม่ได้ ปวดหลังนอนไม่ได้เนาะ แล้วก็มีอาการชาส่วนไหนคะ
ค่ะ ชาเป่อ ฝ่ามือ
ชาฝ่ามือนะคะ
ข้างขวา
อ๋อ ข้างขวาค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนได้ยังไงคะ
พอดีดูในยูทูบค่ะว่า เด็กคนหนึ่งเขาถูกรถชน แล้วเขาก็อาการดีขึ้น ก็เลย
ค่ะ
หือ ในเมื่อเราปวดมากจนทนไม่ไหวแล้วต้องมาลองหายาทานแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เรียกได้ว่ารู้จักตัวผลิตภัณฑ์จากช่องทางยูทูบที่ทุกท่านดูอยู่นั่นเอง ตอนนี้นั่นเอง่นะคะ
ใช ใช่
แล้วหลังจากที่ทานค่ะ สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็หลังจากทานได้สัก หนึ่ง อาทิตย์ รู้สึกจะดีขึ้นค่ะ
ค่ะ หนึ่ง อาทิตย์นี่คือทาน ทานวันละกี่เม็ดคะ
ค่ะ วันละ หนึ่ง เม็ดก่อนนอน
วันละ หนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะคะ เพียงแค่
ใช่
วันละ หนึ่ง เม็ด หนึ่ง อาทิตย์ก็ประมาณ เจ็ด วันเท่านั้นหลังจากที่ทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
หายปวด
ค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่าอาการชาก็ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
ดีขึ้นเนาะ แล้วตอนนี้ค่ะ ถ้าถามความมั่นใจค่ะว่าตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะจะช่วยฟื้นฟูแก่อาการปวดเอว ปวดหลัง ปวดเอวได้นะคะ คุณป้ามีความมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเพราะว่าปวดหลังมาก
อ๋อฮะ
ไม่เคยปวดมาก่อนเลย
ค่ะ
พอทานยานี้รู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ ดีขึ้นเนาะ ก็ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนน่ะค่ะ ถ้ามีคะแนนเต็ม สิบ คุณป้าให้เท่าไรคะ
ให้ สิบ เลยค่ะ
โอ้โฮ น่ารักมากๆ สุดยอดไปเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีคะแนนเต็ม สิบ ให้ ให้ สิบ เพราะว่าทานแล้วเห็นผลจริง หายปวดจริง ๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว อ่า เห็นบอกว่าไปแนะนำเพื่อนบ้านด้วยว่า เพื่อนบ้านเห็นคุณป้าทานแล้วดีขึ้น
ใช่
อา เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ เพื่อนบ้านเขาก็เอาไปให้เขาทาน ใช่ไหม เขาทานเม็ดหนึ่ง แล้วเขาก็แกะแคปซูลออกมา
ค่ะ
แล้วก็ทานตัวยาเลย
ค่ะ
เขาก็บอกว่า
ค่ะ
อืม เขารู้สึกว่าดีขึ้นเลย แค่เม็ดเดียวเขาเห็นผลเลยค่ะแล้วเขาเลยติดใจ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เลยขอซื้อแผงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นเขาก็มา
ค่ะ
ส ขอซื้อต่ออีก สอง แผง จะเอาสาม
อ๋อ
แผง บอกไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
<chuckles> ค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ
ค่ะ
ทานเองเห็นผลลัพธ์ แล้วก็แนะนำบอกต่อเพื่อนบ้าน
ใช่
เพื่อนบ้านก็ทานแล้วดีขึ้นเพียงแค่ หนึ่ง เม็ดเนาะ
ใช่หนึ่งเม็ดเองค่ะเรื่องจริงค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมคะคุณป้า ใช่ค่ะ สามารถโทรมาสอบถามคุณป้าได้เนาะ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ที่คุณป้ามีอาการปวดหลังนะคะ แล้วก็ ทานแล้วดีขึ้นเนาะ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่าตัวนี้ฟื้นฟูได้เป็นอย่างดี
ค่ะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
สำหรับใครที่มีอาการปวดหลังนะคะ มีอาการชานะคะ สามารถที่จะโทรปรึกษาบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ การันตีนะคะว่าสินค้าเราดีจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณคุณป้าเป็นอย่างมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ